สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แสนซน เอราวัณ
ครับ
เป็นครั้งแรกไหมที่ได้มีโอกาส
ครั้งแรก
บินไปประกาศศักดาในรูปแบบมวยไทยที่ต่างแดน
ครั้งแรกครับ ใช่ครับ ครั้งแรกครับ
ความรู้สึกมันเป็นไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
อืม แตกต่างกับทุกไฟท์ที่ผ่านมาไหมที่ชกในเมืองไทย
แตกต่างครับเพราะว่าชั่งน้ำหนักก่อนชกวันหนึ่งครับ
อืม นี่แหละปัญหาที่แฟนๆเมืองไทยหรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เราเป็นห่วง ชั่งน้ำหนักก่อนหนึ่งวันแล้วก็รูปร่างชกๆของเราก็คือไคโตะวอวันชัยใหญ่กว่าเราพอสมควร
ครับ
ตรงนี้เรามีวิธีแก้เกมแก้ปัญหายังไงบ้างครับ แน่นอนชั่งก่อนหนึ่งวันเขาต้องฟื้นร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ใช่ครับ แต่ว่า
เรา
เราเวทเราได้เปรียบกว่านะครับ
อืม
ก็เลยไม่ต้อง
เลเวทเราได้เปรียบกว่าเพราะเราต่อยร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหกอยู่ประจำ
ชั่ง ใช่ครับ
แม้ว่าชั่งก่อนหนึ่งวันก็ไม่มีปัญหา
ใช่ครับ
ตัวใหญ่ๆเราก็เคยเก็บมาแล้ว
ใช่ครับ
หลักๆเลยที่เตรียมไปสู้กับทางด้านไคโตะและชกเต้าถิ่นนะครับ
ครับ
เราเตรียมอะไรไปเพื่อที่จะไปเอาชัยชนะกลับมาเมืองไทยครับ
ก็แข้งซ้ายครับ ส่วนใหญ่เป็นแข้งซ้าย
อืม
ครับ
แล้วหมัดอะหมัดหมัดมีไหม
หมัดมีอยู่แล้วหมัด
หมัดมีอยู่แล้วคือคือ
แต่ก็เสริมเสริมแข้ง
คือหลักๆเลยคือหมัดนี่เราก็เตรียมที่จะไปปิดบัญชีได้ทุกวินาที แต่ที่เสริมไปก็คือแข้งซ้ายหน้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วไคโตะครับเขามีอาวุธไหนที่สร้างความกังวลกดดันให้กับเราไหม
ก็มีศอกครับ
อืม
ต้องระวังศอก
แต่ว่ารูปร่างเขาดูได้เปรียบเราพอสมควรนะ
ใช่ครับ
แต่ว่ากติกานี่มวยไทยเต็มรูปแบบกำหนดห้ายก
ครับ
แต่แค่ว่าเวทีอยู่ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
ใช่ครับบ้านเขา
อืม ตรงนี้เราคิดว่าเวทีในในบรรยากาศการชกในเวทีนี่แน่นอนนะชกเจ้าถิ่น เสียงเชียร์เสียงตะโกนเสียงอะไรนี่ ต้องดีกว่าเราออกอาวุธแน่นอน
ใช่ครับ
เราคิดว่ามีผลไหมครับ
ก็มันอยู่ที่ตัวเราด้วยครับว่าตื่นเต้นยังไงอะไรยังไง
อืม
แต่เราชกมาเยอะแล้ว เราไม่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้ว
อืม ก็คือประสบการณ์ในรูปแบบมวยไทยนี่เราไม่ต้องตื่นเต้นอะไรมากมาย แต่ว่าประสบการณ์ในต่างแดนครั้งแรกของเรา
ใช่ครับ
มันจะมีผลไหมมันมันตื่นเต้นอะไรยังไงบ้างไหมครับ
กลัวกลัวอากาศอย่างเดียวครับ
อืม
ใช่
อากาศก็คือกลัวไปแล้วไม่เหมือนบ้านเรา
ใช่ครับ
แล้วน้ำหนักเป็นไงบ้างครับน้ำหนัก
น้ำหนักก็ทำมาพอดีแล้ว
ทำมาพอดี
ครับ
ก็ชั่งพรุ่งนี้
ครับ
วันนี้ก็ยังมีเวลากินอีกหนึ่งวัน
ใช่ครับ
กินแล้วก็ทำเพื่อได้ไม่ไม่ให้เหนื่อยมากไม่ให้อดไม่ให้เพลีย
ครับ
ทำกิโลครับน้ำหนัก
ทำก็ห้าโลได้ครับ
ก็เป็นธรรมชาติของนักมวยอยู่แล้วสี่ห้าโล
ครับ
แปดคนที่บุกกรุงโตเกียวกับศึกวอนชัยกับบวกเด็กระเบิด
ครับ
แฟนๆรอชมเรานี่ทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเยอะพอสมควรเลยแสนซน
ครับ
แล้วก็อีกนักชกนักชกไทยอีกเจ็ดคนที่ไปร่วมศึก
ครับ
ฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราหน่อยครับ
ก็ฝาก เอฟ ซี เอราวัณก็ เอฟ ซี ประเทศไทยครับ ฝากติดตามด้วยครับ จะเอาชัยชนะกลับประเทศไทยให้ได้ครับ
หนึ่งแปดคนที่ยกทัพไปหนึ่งในนั้นต้องมีเรา
ใช่ครับ
ครับผมขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็โชคดีครับผมครับ